ฮือฮามากชมพู่ อารยา คัมแบ็กงานแสดงประกบกับพระเอกคนดังเคมีดีงามเวอร์ ตั้งแต่แต่งงานมีครอบครัว จนตอนนี้ก็กลายเป็นคุณแม่ลูกสามเรียบร้อยสำหรับซุปตาตัวแม่ชมพู่ อารยา ที่ไม่ค่อยรับงานแสดงสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นเพียงแค่รับเชิญเล็กๆน้อยๆ หรืองานพิธีกรมากกว่า แต่แฟนๆ ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วล่ะค่ะ เตรียมที่จะได้เห็นฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงของสาวชมพู่อีกครั้ง โดยล่าสุดนั้นได้มีรายงานว่าชมพู่ อารยานั้นได้ไปร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love ซึ่งเรื่องนี้นอกจากจะได้ชมพู่ อารยามาร่วมแสดงแล้วก็ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบเลยล่ะค่ะ อาทิ ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ปีเตอร์ นพชัย ป๋อมแป๋มนิธิ นนท์ ศดานนท์ เบกกี้ รีเบคก้า โดยเป็นผลงานกำกับโดย มุก ปิยกานต์ จากเนื้อคู่ประตูถัดไป ได้ชมผลงานกันในปี 2023 โดยชมพู่ อารยานั้นได้เผยว่าเรื่องนี้ได้รับการติดต่อมาตั้งแต่ตอนท้องลูกสาวช่วง 4-5 เดือนแรก โดยคุณสามีน็อตวิสรุตนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร อยู่ที่ตัวเราว่าพร้อมหรือเปล่า ส่วนลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุช่วงนี้นั้นก็เริ่มเข้าโรงเรียนกันแล้ว ก็ไม่ได้ตามไปที่กองเหมือนเมื่อก่อน แฟนๆ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ